มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ยายธรสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเหนียวกีบเดียวบ่ได้พามาเบิ่งโดนแล้วเนาะพี่น้องณตอนนี้เด้อข้าวกลมแล้วพี่น้องขาข้าวกลมข้าวยืดแล้วได้นี่นะ จังเนื้อก็ตั้งท้องเท่านั้นแล้วเบิ่งความสูงเนี่ยพี่น้องขาเบิ่งแน่นี่ มาค่ะพี่น้องย่างไป ป้าพี่น้องย่างไปเบิ่งทางในพุ่นละปู้เลี้ยวเบิ่งสวนจุ่มกลุ่มอยู่พุ่นนะพี่น้องขาเบิ่งแน่คันแท่หน้านี่มันคันแท่น้อยเด้อพี่น้องแล้วมันก็คันนาต่ำเด้อสุเจ้าคือสิเบิ่งว่าเขาคือสูงเพราะว่าก็เกี่ยวน้องคันแท่หน้านำแต่ว่าเขาก็สูงพี่น้องบ่สูงซ้ำปีกายยายธรยืนยันว่าปีกายสูงแห้งกว่านี้พี่น้องเพราะว่าปีกายยายธรดำเต้าหัวปีดำนี้น้ำดำเต้าหัวปีบัดนี้ข้อเสียก็คือมันสูงแห้งโพดเฮาดำเต้าหัวปีเขามันก็สูงเด้ถ้าดำลาลงความสูงก็สิลดลงเด้แต่ว่าโชคดีพี่น้องจบเจือน้ำบ่มาแห้งคือปีไก่ ปีไก่คันแท่หน้านี่ท่วมเบิดได้นี่เพียงหัวเข่าพุ่นนี่น้ำมาน่ะพี่น้องมันเป็นนาแอ่งกระทะนาที่ลุ่มต่ำนะทงนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่เบิ่งคันแท่หน้าต่ำซำใดมองได้กิ้วๆกับจนน้ำเก้งเล่งอยู่นั่นเห็นบ่พี่น้องย่างไปบ่ได้แล้วบ่ได้ใส่เกือบบูดมากพุ่นนะพี่น้องอืม ไม่ไปเขาต้นสูงบ่ล่มพี่น้องนี่นะผู้ใดติดตามยายธรมาตั้งแต่ปีกายแม่นบ่ปีกายเห็นการเกี่ยวกันหยังแล้วหลายคนก็รู้แล้วว่ามันบ่ล่มแต่ว่าหลายคนหัวก็สิมาเห็นคลิปนี้ เอฟ ซี ใหม่ยังสินะหัวก็เห็นหัวก็รู้จังซี่พี่น้องเบิ่งแน่ มองนี่สวดจุ่มกลุ่มสูงลงไปนี่บ่เห็นหดหัวเด้รีบปึ๊บเลยเด้ ดำห่างๆพี่น้องดำห่างๆนาแอ่งนาเป็นลุ่มกระทะยาดำทีขั้นดำที่นี่มันก็สิอื้อกันขั้นน้ำมานี่มันเฮ็ดให้ต้นเขาอ่อนแอแล้วมันอ่อนแอมันก็มีสิทธิ์จะล้มได้แต่ว่าของยายธรก็คือเฮ็ดแบบบ่ต้องเสียดายให้นะ จะได้ผลผลิตดีพี่น้องอืมเห็นบ่ คันแม่นดำที่แม่นบ่ดำที่เคยดำเลยไหมพี่น้องมันบ่ได้ผลผลิตดำที่ได้เฟื่อง ดำที่ได้ห้างดำดำที่ได้กลางดำห้างได้ห่วง เออได้ซื้อสูตรนั่นเพราะหูนิสัยสังวาสหน้าเจ้าของแล้วนะพี่น้องนี่เนาะคนบอกว่ายายธรมาดำห่างแต่นี่ล่ะพี่น้องค่ะทงนี่ล่ะที่ยายธรดำห่างๆแล้วก็ เมาให้เพิ่นดำให้นะ ตัวนี้ก็คือ ก็ยังยืนยันว่าบ่ได้งามซ้ำปีกายคันทุยมาเบิ่งภาพรวมนี่สิบ่ปานใดตอนท้ายลงนี่มันอันนี้ซื่อๆพี่น้องเบิ่งนี่ตอนต้นเขา แตกกอแข็งแรงลำต้นเขาสิแข็งเด้พี่น้องแต่ว่ามาหนึ่งกินเขายังเป็นเขาอ่อนเด้เป็นเขาบ่แม่นเขาแข็งคือคืออันลำเฟื่องเขาได้ลำต้นเขาได้เบิ่งนะพุ่นน่ะก็สิสวยงามนี่ค่ะพี่น้องใครอยู่ใครอยู่แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากแต่ว่าบ่สู่ปีกายยายธรบอกเลยมาหลอกเบิ่งน้ำน้ำซื่อๆนั่นล่ะพี่น้องว่าสิมาว่านฮับหมากเขาตอนนี้ก็เริ่มที่กลมๆแล้วแต่ไม่พี่มาแถวพี่บัดนี้คันแท้หน้าใหญ่มันสูงพี่น้องก็สิพอดีเนาะออกออกหยังก็สิเกี่ยวพอดีเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแถววังหันน่ะสูงโพดสูงโพดท่วมหัวยิบมือพุ่นน่ะพี่น้องเนี่ยนี่นะก็จะสวยงามตามท้องนาคือว่าเราบ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งดูปานใด โดยภาพรวมก็โอเคอยู่เพราะว่าเป็นนาดำเบิดคือว่าหันละพี่น้องท่านแม่นพ่อใหญ่ยายธรแล้วมาตัดหญ้านำคันแท่หน้าให้ตัดผือนี่ก็สิทายแบบโอ้งามเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ ผือหน้ากะลายบ้านยายธรนะคะพี่น้องมันจะอยู่ตามคันเทนานี่เห็นบ่เดี๋ยวยายธรวิธีเอาผือเนาะอันบ่ได้เอาเนี่ยมาเกี่ยวเสียแค่ยาวก็บ่ได้เอามาพี่น้องนี่ ผือสิเด็ดเอามาตำสาดหน่อยนั่งผือหน้าบ้านยายธรเอิ้นนะคะพี่น้องเฮาก็จับต้นผือมาเฮาก็สีกใบมันก็ทกขึ้นก็ตกตกออกมาเลยเนี่ยพี่น้องนี่ จนมากเอาคือเก่าได้บ่าวต้นคนบ่นัวเอาปีนี้ยายธรบ่ไข่ได้เอาน้ำแกเลยเห็นบ่นี่จับต้นมันมาแล้วเราก็สีกใบนี้แล้วเราก็ดึงขึ้นทกจังซี่นะพี่น้องเห็นบ่มันก็จะได้แบบแบบนี้ ว่ามีเวลาพี่น้องคำคำเลยได้นี่ถึงมาถ่ายคลิปเนี่ยนะเห็นบ่ ก็จะได้ผือเมียบ้านแบบนี้ไปตามสัตว์นางย่ำนี่เลยพี่น้องของเนี่ย ภาพร่วมกับโอเคอยู่ค่ะพี่น้องค่ะโอเคภาพพี่น้องมารอซื้อๆดอกทงไห้ทงหน้าย่ำนี่ก็ได้นี่ก็เดือนตุลาเลยเด้นี่ก็ได้ต้นเดือนตุลาคมที่ยายธรมาถ่ายคลิปเด้อนี่เห็นบ่ ถ้าเบิ้งบาทถอกบาทเกี้ยวพุ่นละค่ะพี่น้องนี่ว่าจิล่มบ่ล้างหลายคนยังบ่เสียว่าสูงปานนี้เป็นไปได้อยู่บ่บ่ล่ม